สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วง รู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ ว่าในเดือนธันวาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์กันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีสิงห์กันสักนิดนึงก่อนค่ะ สำหรับราศีสิงห์นั้นถือเป็นราศีกลางธาตุไฟนะคะ มีเทวดาพระอาทิตย์เป็นเทวดาประจำตัวค่ะ ซึ่งพระอาทิตย์นั้นก็ถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งระบบสุริยะจักรวาลนะคะ โดยมีนิยามในทางบทกลอนทางโหราศาสตร์ว่า ยศศักดิ์อัครฐานทายอาทิตย์ค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีสิงห์นั้น มักจะมีลักษณะของความเป็นผู้นำอยู่ในตัวเองนะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความเย่อหยิ่งทรนง รักเกียรติ รักศักดิ์ศรี มีความทะเยอทะยาน รักความก้าวหน้า มีความกระตือรือร้นสูง เวลาทำอะไรมักจะเอาจริงเอาจังค่ะ และเมื่อชีวิตสำเร็จแล้วนะคะ ก็อยากสำเร็จเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ และส่วนใหญ่เราจะพบเจอชาวราศีสิงห์อยู่ในแวดวงของคนรับราชการหรือว่าคนที่เป็นชนชั้นผู้นำนะคะ ลักษณะนิสัยส่วนใหญ่ก็มักจะร่าเริงแจ่มใส รักอิสระ ใจคอกว้างขวาง เป็นคนเอาพวกเอาพ้อง พรรคพวกเพื่อนฝูงเยอะค่ะ และยังชอบช่วยเหลือบุคคลที่ด้อยโอกาสกว่าตนเองอีกด้วยนะคะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบ เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ โดยในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมนี้นะคะ ดาวอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์เดินจรในเรือนพันธุ โดยเดินจรต่อเนื่องมาจากเมื่อช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนค่ะ ซึ่งเรือนพันธุนั้นก็จะหมายถึงครอบครัว พ่อแม่ญาติพี่น้อง ที่ดิน บ้านเรือนที่อยู่อาศัย รถยนต์ รวมไปจนถึงกิจกรรมการงานค่ะ จึงส่งผลให้ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมนะคะ ท่านจะให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นพิเศษค่ะ บางท่านอาจจะหมายถึงการได้อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนนะคะ หรือว่าการดูแลทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ล้างรถ ดูแลสัตว์เลี้ยงหรือว่าเทคแคร์คนในครอบครัวนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งค่ะ อาจหมายถึงการเก็บรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับกิจกรรมการงาน ที่ท่านอาจจะเคยทิ้งร้างเอาไว้มาในช่วงก่อนหน้านี้เป็นต้นค่ะ ทีนี้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคนราศีสิงห์เดินโคจรในเรือนปุตตะค่ะ ซึ่งเรือนปุตตะนะคะ ก็จะหมายถึงบุตรบริวาร เด็กๆ หมายถึงอารมณ์ความรู้สึก หมายถึงความรื่นเริงบันเทิงใจ หมายถึงงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆ หมายถึงลาภผลเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ท่านได้ชื่นใจ หมายถึงความคิดใหม่ๆ หรือว่าโครงการใหม่ๆ รวมไปจนถึงการลงทุนค่ะ จึงส่งผลให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมนะคะ ก็มีแนวโน้มส่งผลให้ท่านอาจจะมีความคิดในเชิงสร้างสรรค์ อยากจะทำนั่นทำนี่มากขึ้นค่ะ และบางท่านนะคะ อาจจะได้ออกงานเลี้ยงสังสรรค์บ่อยครั้งขึ้น บางท่านก็อาจจะมีความรักครั้งใหม่นะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะได้ริเริ่มโปรเจกต์โครงการใหม่ๆเป็นต้นค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อควรระวังกันบ้างนะคะสำหรับดาวอาทิตย์ที่เดินโคจรในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมนั้น ยังได้เกณฑ์พินทุบาทอีกด้วยค่ะ ซึ่งเกณฑ์พินทุบาทนะคะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ให้โทษกับดวงชะตาค่ะ โดยเฉพาะชาวราศีสิงห์ที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ อาจจะต้องระวังอารมณ์ที่แปรปรวนไปค่ะ เหมือนคนที่เลือดจะไปลมจะมา เช่น ท่านอาจจะหงุดหงิดง่าย หัวร้อนง่าย น้อยใจง่าย หรืออาจจะเกิดเรื่องราวผิดใจกับคนอื่นได้ง่ายเป็นต้นค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องกิจกรรมการงานกันบ้างนะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมนี้ ดาวศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่าน เดินโคจรได้ตำแหน่งที่ส่งเสริมดวงชะตาถึงสองตำแหน่งด้วยกันค่ะ โดยตำแหน่งแรกคือตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ ซึ่งตำแหน่งเกษตราธิบดีนี้ก็จะหมายถึงความเติบโต และยังหมายถึงความมั่นคงอีกด้วยค่ะ และยังได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์อีกด้วยนะคะ ซึ่งตำแหน่งปทุมเกณฑ์นั้นก็จะหมายถึงเสน่ห์ และหมายถึงการได้รับการยอมรับในแวดวงสังคมค่ะ จึงส่งผลให้ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ท่านก็จะมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นในแวดวงของการทำงานของท่านค่ะ โดยความโชคดีทางด้านการงานของท่านก็มักจะมาจากสังคมและก็ผู้คนนะคะ โดยการงานของท่านจะมีความเติบโตแล้วก็ก้าวหน้าดีค่ะ ท่านที่ทำงานประจำท่านมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าปรับเงินเดือนอีกด้วยนะคะ และสำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้า ก็ถือว่าธุรกิจการค้าของท่าน ถือเป็นช่วงเวลาที่จะซื้อง่ายขายคล่อง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมปีหน้านะคะ ถือว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่าน เดินโคจรได้ตำแหน่งประเกษตรค่ะ ซึ่งตำแหน่งประเกษตรนั้นนะคะ ก็จะหมายถึงสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวของตน หรือหมายถึงการทำงานเพื่อผู้อื่น ในลักษณะของการเสียสละหรือว่าการเป็นจิตอาสาค่ะ และในช่วงดังกล่าวนี้นะคะ ยังถือว่าดาวศุกร์นั้นเดินเสริฐอีกด้วยค่ะ ซึ่งการเดินเสริฐของดวงดาวก็หมายถึงการเดินเร็วกว่าปกตินั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะคะ เวลามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เรื่องที่เกิดขึ้นก็จะผ่านไปอย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ แล้วก็จะส่งผลให้ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคม เลยไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมในปีหน้านะคะ ท่านค่อนข้างจะมีงานมากค่ะ ทั้งงานในหน้าที่หลักของตนเอง แล้วก็งานที่ต้องช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เช่นอาจจะช่วยเพื่อน ช่วยพ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องเป็นต้นค่ะ และกิจกรรมการงานของท่านก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ แม้ว่าในบางช่วงเนี่ยอาจจะมีสะดุดติดขัดหรือเกิดปัญหาอยู่บ้าง แต่ปัญหาต่างๆ หรือว่าสิ่งที่สะดุดติดขัดนั้นก็จะผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่ยืดเยื้อยาวนาน จากอิทธิพลของดาวการงานหรือว่าดาวพระศุกร์ที่เดินเสริฐนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนนะคะ ซึ่งเป็นเกณฑ์ต่อเนื่องมาจากเดือนพฤศจิกายนค่ะ ถือว่าชาวราศีสิงห์ค่อนข้างปังนะคะ จากอิทธิพลของดาวพุธ ซึ่งถือว่าเป็นดาวการเงินของท่าน เดินโคจรในเรือนปุตตะค่ะ ซึ่งเรือนปุตตะนะคะ ก็จะหมายถึงบุตรบริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชา การลงทุน การพนัน การเสี่ยงโชค การริเริ่มสิ่งใหม่ ความรื่นรม งานสังสรรค์ และยังหมายรวมถึงความรักของหนุ่มสาวอีกด้วยค่ะ จึงส่งผลให้ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนนะคะ ท่านยังคงมีสภาพคล่องที่ดีค่ะ อีกทั้งยังมีโชคเกี่ยวกับบุตรบริวาร การลงทุน การเสี่ยงโชค รวมไปจนถึงเรื่องการพนันขันต่อต่างๆอีกด้วยค่ะ และตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคมไปจนถึงวันที่ เก้า มกราคมในปีหน้านะคะ เป็นเวลาโดยประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ดาวพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่าน เดินโคจรวิกลคติพักองศานะคะ ซึ่งการเดินพักองศานั้นก็ถือว่าเป็นการเดินถอยหลังของดวงดาวค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการเดินผิดปกติของดวงดาวนะคะ และถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ให้โทษมากกว่าให้คุณค่ะ จึงถือว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ ท่านก็อาจจะมีรายจ่ายมากนะคะ เช่นอาจจะมีรายจ่ายเพื่อพ่อแม่ญาติพี่น้อง รายจ่ายในเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถ หรืออาจจะซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆในบ้านเรือนของท่านค่ะ และเรื่องเงินเงินทองทองของท่านเนี่ยอาจจะมีสะดุดติดขัดหรือว่าต้องรอคอยอยู่บ้างนะคะ ดังนั้นท่านควรวางแผนทำบัญชีรายรับรายจ่ายในช่วงวันที่ เจ็ด ธันวาคมถึงวันที่ เก้า มกราคมนี้ให้ดีค่ะ แต่ก็จะมีข้อดีเป็นพิเศษสำหรับชาวราศีสิงห์บางกลุ่มนะคะ ที่อาจจะมีดาวพุธในพื้นดวงกำเนิดพักองศาค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้ดาวที่โคจรบนท้องฟ้า สอดคล้องกับดวงดาวในดวงกำเนิดนะคะ ก็จะกลับมีแนวโน้มที่ดีค่ะ และจะส่งผลให้ได้รับโอกาสค่ะ โดยโอกาสนั้นก็จะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องเงินเงินทองทองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดังโอกาสที่เคยผ่านท่านไปแล้วได้วนกลับมาหาท่านอีกครั้ง อุปมาอุปไมยเหมือนกับการตกรถโดยสารนั่นแหละค่ะ เมื่อรถได้วิ่งผ่านไปแล้ว รอบนั้นท่านอดขึ้นรถแน่ๆ แต่ดันเกิดปาฏิหาริย์ขึ้น รถโดยสารคันนั้นกลับถอยหลังมารับท่านขึ้นไปเป็นต้นค่ะ เช่น โปรเจกต์โครงการต่างๆที่ท่านเคยพลาด เพราะผู้ใหญ่ส่งงานให้กับคนอื่น ก็อาจจะวนกลับมาสร้างโอกาสให้กับท่านอีกครั้งนะคะ หรือว่าท่านที่ทำธุรกิจการค้า แล้วลูกค้าหายหน้าหายตาไปซื้อกับคู่แข่งขันของท่านนะคะ เขาอาจจะย้อนกลับมาซื้อกับท่านใหม่เป็นต้นค่ะ แล้วก็ส่งผลให้ชาวราศีสิงห์ในกลุ่มนี้เนี่ยมีสภาพคล่องทางด้านการเงินที่ดี ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็ถือว่าจะเป็นเงินเป็นทองในช่วงดังกล่าวนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องความรักกันบ้างค่ะ สำหรับในเรื่องความรักนั้น หากเรามองแบบภาพใหญ่นะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นเวลาโดยประมาณ สาม ปีค่ะ ดาวเสาร์นั้นได้เดินโคจรเข้าเรือนคู่ของท่านนะคะ ซึ่งครูโหรท่านกล่าวไว้ว่า เสาร์ที่โคจรเข้าเรือนคู่นั้น จะเกิดปัญหาการแตกร้าวในเรื่องของความรักได้ง่ายค่ะ ดังนั้นชาวราศีสิงห์ท่านควรใช้ศิลปะในการใช้ชีวิตคู่นะคะ โดยรู้จักโอนอ่อนผ่อนปรน รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา เพราะว่าคนที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนั้น ก็อาจจะมีกระทบกระทั่งกันอยู่บ้างค่ะ และถ้าท่านเข้าใจนะคะ ทุกอย่างก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ และหากเราจะมองเฉพาะในเดือนธันวาคมนี้นะคะ โดยเฉพาะในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบห้าธันวาคม ดาวศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนของความรักนะคะ เดินโคจรได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์กับดวงชะตาของท่านค่ะ จึงส่งผลในเรื่องของความมีเสน่ห์ของท่านเป็นพิเศษเลยนะคะ และมีแนวโน้มว่าท่านจะเข้าสังคมบ่อยครั้งขึ้น แล้วก็จะได้รับคำชื่นชมต่างๆจากบุคคลต่างๆที่พบเจอกับท่าน เช่นบางทีท่านอาจจะถูกชมว่าหุ่นดีขึ้น ผมสวยขึ้น ใบหน้ามีสง่าราศีของเศรษฐี หรือว่ามีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งมากขึ้นเป็นต้นค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ท่านและคนรักคู่ครองของท่านก็จะใกล้ชิดกันมากขึ้นค่ะ โดยมีกิจกรรมต่างๆทำร่วมกันบ่อยครั้งขึ้นนะคะ เช่นอาจจะหมายถึงการไปท่องเที่ยว การไปกินข้าว ดูหนัง ฟังเพลง ซึ่งเปรียบดั่งการเติมน้ำตาลให้กับชีวิตคู่ของท่านค่ะ ท่านก็จะมีความหวานในชีวิตคู่เพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยบางคู่อาจจะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวยังสถานที่ที่สวยงาม เหมือนเป็นการไปฮันนีมูนดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์เป็นต้นค่ะ และสำหรับคนโสดนะคะ ถือว่าในเดือนธันวาคมนี้ ท่านก็จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ อีกทั้งยังมีโชคในเรื่องความรักแล้วก็เพศตรงข้ามอีกด้วยนะคะ โดยมีแนวโน้มว่าอาจจะพบเจอบุคคลที่พึงใจที่มีเคมีตรงกันค่ะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเจอคนสายเปย์ เจอคนใจกว้างกระเป๋าหนักอีกด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องสุขภาพพลานามัยกันบ้างค่ะ หากเรามองโดยภาพรวมนะคะ ถือว่าดาวเสาร์นั้นโคจรเล็งดวงชะตาของท่าน ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ไปจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นเวลาโดยประมาณ สาม ปีนะคะ ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นยังต้องดูแลสุขภาพอย่าได้ประมาทค่ะ เพราะท่านมีเกณฑ์จะเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ด้วยนะคะ และถ้าหากเรามองเฉพาะในเดือนธันวาคมนี้ ดาวอังคาร ซึ่งถือว่าเป็นดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุ และรวมถึงความซุ่มซ่ามนะคะ ได้เดินโคจรมาตั้งฉากกับดวงชะตาของท่านค่ะ ซึ่งการเดินโคจรตั้งฉากของดาวอังคารกับดวงชะตาถือว่าไม่ค่อยดีนักนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าจะส่งผลให้ท่านเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าเกิดเลือดตกยางออก หรือมีเหตุให้เกิดการฟกช้ำดำเขียวขึ้นได้ค่ะ สำหรับท่านที่ขับขี่ยวดยานพาหนะ หรือว่าทำงานอันเกี่ยวข้องกับอาวุธยุทโธปกรณ์ งานที่ต้องเสี่ยงอันตราย หรือว่างานที่ต้องปีนป่ายขึ้นที่สูง หรือเกี่ยวข้องกับเครื่องจักร หรือของแหลมคม หรือว่าความร้อนนะคะ ท่านควรมีสติระมัดระวังรอบคอบให้มากเป็นพิเศษค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ทำงานก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองกันทุกท่านเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ